สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูหน่อยค่ะคุณครูชวีวรรณทองวิเศษ พบกันวันนี้ วันอังคารที่สิบห้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การนับจำนวนคุณครูหน่อยมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คำคล้องจองที่คุณครูจะพูดกับเด็กๆนี้ เด็กๆหลายคนอาจจะเคยพูดมาแล้วหรือบางคนเคยพูดแต่จะอาจจะลืมงั้นเรามาทบทวนกันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สองมือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก สาม สี่ ดูให้ดี ห้า หก ส่องกระจก เจ็ด แปดถือปืนแฝดยิงปังปังปัง เก้า สิบ กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ้ยปวดท้องร้องยังไงคะเด็กๆร้องดังๆอีกรอบนึงได้ไหมคะ อ่านะคะ เมื่อตะกี้เราทำท่าทางประกอบคำคล้องจองเด็กหลายคนอาจจะคิดว่าที่คุณครูทำนี่คือมันธรรมดาเกินไปฉันน่ะ มีท่าทางที่ดีกว่าคุณครูอีกเด็กๆสามารถอัดคลิปวิดีโอแล้วส่งลงในไลน์กลุ่มของห้องตัวเองได้นะคะเด็กคะวันนี้ครูหน่อยจะมาชวนให้เด็กๆมาดูชุดกิจกรรมกันค่ะ นี่คือชุดกิจกรรมของเรานะคะเด็กๆให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าสี่ เด็กๆคะเด็กๆเจอแล้วใช่ไหมคะหน้าสี่ แล้วเรามาดูคำอธิบายกันนะคะว่าหน้านี้เขาให้เด็กๆทำอะไร คำอธิบายมีอยู่ว่า เติมตัวเลขตามจำนวนรูปภาพ งั้นเรามาดูรูปภาพแรกนะคะเด็กๆมานับพร้อมกันเลยนะคะว่ามันมีกี่อันนับ เริ่มเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดทั้งหมดมีจำนวน สิบเจ็ดเราก็เติมเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดมี หนึ่งกับ เจ็ด เด็กๆเขียนได้แล้วใช่ไหมคะ ไปดูภาพต่อไปค่ะ ภาพต่อไป ใครบอกครูได้บ้างคะว่าเป็นภาพอะไร มันคือไส้กรอกนะคะ เรามานับพร้อมกันนะคะว่าไส้กรอกมีกี่อัน เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีเท่าไหร่คะ เด็กหลายคนตอบครูว่าสิบห้า สิบห้าเราก็ต้องเติมเลขสิบห้าค่ะ สิบห้ามี หนึ่ง กับ ห้าค่ะ ภาพต่อไป เด็กๆรู้ไหมคะว่าเป็นภาพอะไร หลายคนชอบมากเลยค่ะ มันคือแครกเกอร์เอง เริ่มพร้อมกันเลยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต้องเติมเลข สิบสี่ค่ะ มีหนึ่งกับ สี่ ต่อไป ภาพต่อไปนะคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นมะเขือเทศค่ะ หลายคนไม่ชอบ แต่สีสันสวยงามนะคะ มะเขือเทศ อ้าวนับพร้อมกันเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เท่าไหร่คะ สิบเอ็ด เติมเลข สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง เก่งมากค่ะ ภาพต่อไปเลยนะคะ เป็นอะไรคะ เป็นแซนด์วิชนั่นเองค่ะ เริ่มพร้อมกันเลยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เท่าไหร่คะ อ่าเติมตัวเลขเลยค่ะสิบสามมีหนึ่งกับ สาม ต่อไปภาพสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือพริกนั่นเองเริ่มพร้อมกันเลยนะคะนับ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และสิบแปดเด็กๆต้องเติมเลข สิบแปดมี หนึ่งกับ แปดเด็กๆเยี่ยมยอดกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อสักครู่เราได้นับจำนวนรูปภาพไปบ้างแล้ว เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปชุดกิจกรรมหน้าต่อไปนะคะครูหน่อยมีเพลงให้เด็กๆมายืดเส้นยืดสายกัน เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ คือเพลง
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only three little ducks came back. One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. One, two. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only one little duck came back. One, one little duck went out one day over The hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But none of the five little ducks came back. Sad mother duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back. Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back.
เด็กๆคะ เรามาดูชุดกิจกรรมของเรากันต่อเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าห้าเลยค่ะ เด็กๆเจอแล้วใช่ไหมคะ หน้าที่ห้า และเรามาดูคำอธิบายกันนะคะว่าหน้านี้ให้เด็กๆทำอะไร คำอธิบายมีอยู่ว่า นับจำนวนและจับคู่ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกลุ่มแรกค่ะ กลุ่มแรกของเราเป็นตุ๊กตา เด็กๆมานับตุ๊กตานะคะว่า ตุ๊กตาที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆมีกี่ตัว พร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวค่ะ แล้วเด็กๆไปหาตัวเลขห้า ตัวเลขห้าค่ะ ติ๊กตอก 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 เจอหรือยังคะ โอเคค่ะ เจอแล้ว เด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ โยงเลขห้าไปหา กลุ่มของตุ๊กตาค่ะ ค่อยๆลากนะคะเก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองนี้เป็นลูกฟุตบอล ฟุตบอลนี้คือเราเอาไปเล่นที่สนามได้นะคะ เอามาดูว่าฟุตบอลมีกี่ลูก นับพร้อมกันเลยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แสดงว่าฟุตบอลที่เด็กๆนับมี แปดลูกค่ะ แล้วเด็กๆไปหาเลขแปดให้เจอค่ะ พยายามนะคะ พยายามหาให้เจอ เจอหรือยังเอ่ย เมื่อเจอแล้วเด็กๆโยงมาหาลูกฟุตบอลเลยค่ะ ค่อยๆลากให้ตรงเลขแปดนะคะ เด็กๆใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆลากค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกลุ่มต่อไปเลยค่ะ กลุ่มต่อไปเป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์นี้หูเด็กผู้ชายคงจะชอบน่าดูนะคะ เรามานับตัวหุ่นยนต์ว่ามีกี่ตัว พร้อมกันเลยนะคะ เอาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม หุ่นยนต์มีกี่ตัวคะ สามตัวค่ะ แล้วเด็กๆก็ไปหาเลขสามเหมือนเดิม เจอยังเอ่ย เจอหรือยัง เจอหรือยัง เมื่อเด็กๆเจอแล้ว เด็กๆก็ลงมือโยงเลยค่ะ โยงเส้นจับคู่หุ่นยนต์คู่กับเลข สาม เก่งมากค่ะ ต่อไปรูปต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ เป็นรูปของลูกแก้ว ลูกแก้วนี้ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆเล่นได้ แต่เด็กๆเล่นเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เพราะว่าเด็กๆอาจจะไปเหยียบลื่นหกล้มได้นะคะ ของเล่นนอกจากจะทำให้เราเล่นอย่างสนุกสนานแล้ว ยังทำยังมันยังอาจให้เกิดอันตรายได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่เก็บเข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อย อ่ะ ลูกแก้วค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมกันนับได้เลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แสดงว่าลูกแก้วมีกี่ลูกคะ สิบลูก เด็กๆหาให้เจอเลยค่ะ เหลือตัวเลขตัวสุดท้ายนั่นก็คือเลขสิบ เด็กๆตอบครูได้ไหมคะว่าเลขสิบมี หนึ่งกับ ศูนย์ โยงเลยค่ะ เมื่อเจอแล้วโยงเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆโยงไปหาเลขสิบนะคะ โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืม ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ สำหรับคลิปการเรียนรู้ตัวเลขและการนับจำนวน ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆรู้สึกสนุกกันบ้างไหมคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนตัวเลขนะคะ เพื่อให้การเรียนรู้ของเรามีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ